Nintendo จะออกเครื่องเล่นตัวใหม่ปีไหน คำถามตัวนี้หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของเครื่องเล่นเกมตัวนี้ บางคนอาจจะบอกว่าปีหน้าแล้วมั้ง หรือจะบอกว่าร้องเพลงรอต่อไปก่อน แต่ถ้าดูจากระยะเวลาของเครื่องเล่นเกมคอนโซลต่างๆ ที่ได้ออกสู่ตลาด จนสู่บั้นปลายแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็ต้องบอกว่าต่ำๆ ก็จะมีระยะเวลาอยู่ประมาณ 5-6 ปีนะครับ แต่สำหรับเครื่องเล่นเกมของทาง Nintendo ที่ชื่อว่า Nintendo Switch ที่วางจำหน่ายมาตั้งแต่ปี 2017 ถ้าหากจะนับถึงสิ้นปี 2022 นี้ มันก็มีอายุเกิน 5 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทำไมยังคงไม่มีเครื่องเกมรหัส codename ตัวใหม่ของทาง Nintendo ออกมาให้เชยชมสักที แต่สำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ยอดขายตัวเครื่องเกมภายใต้ชื่อ Nintendo Switch ตลอดระยะเวลาในช่วง 5 ปีกว่านี้ ที่ตัวยอดขายทั้งตัวเครื่อง และตัวเกมยังคงกอบโกยรายได้เข้ามาอย่างมากมายมหาศาล ถึงแม้จะมีตลาดเกมด้าน mobile ที่เข้ามาดึงผู้เล่นใหม่ๆ และช่วงอายุกลุ่มผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายหลักของ Nintendo นั่นก็คือเด็กๆก็ตาม แต่ทาง Nintendo ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับ ว่าความแข็งแกร่งในด้านแฟรนไชส์ตัวเกมต่างๆ ที่เด็กเล่นก็ดี ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ แถมไม่มีพิษมีภัย จึงทำให้ผู้ปกครองค่อนข้างมั่นอกมั่นใจนะครับ กับเครื่องเล่นเกมตัวนี้ ที่จะสามารถ control หรือควบคุมลูกๆหลานๆ ให้อยู่ในสายตาของการเล่นเกม ได้อย่างมั่นใจ ว่าจะมีเกมที่ให้เล่นเหมาะสม กับวัยของลูกหลานพวกเขานั่นเอง เมื่อมองไปก็เหมือนพ่อแม่ผู้ปกครองค่อนข้างไว้วางใจ กับการสมัครสมาชิกรายเดือนของทาง Disney Plus แล้วทำไม Nintendo ยังเงียบเชียบกับข่าวคราวเครื่องเล่นเกมตัวใหม่นี้ล่ะครับ ซึ่งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ากับในเดือนมีนาคม เครื่องเกมตัวนี้ก็จะมีอายุครบ 6 ปีแล้วนะครับ และก็คาดว่าเครื่องเล่นเกมตัวนี้จะมีอายุอยู่ยาวนานมากกว่า 6 ปี แน่นอนแล้วไหมกับเจเนอเรชันของพวกเขา ก็มาดูตัวปัจจัยและเหตุผลที่ทาง aconztv มองไว้นะครับ ว่าทำไม Nintendo ยังคงไม่มีการยกเครื่อง หรือปล่อยข่าวสเปคเครื่องเกมตัวใหม่ออกมาสักที ทั้งๆที่ช่วงในเวลานี้ก็น่าจะมีการปล่อยข้อมูลสเปคบางส่วน หรือตัวชื่อเครื่องเกมตัวต่อไปของพวกเขาออกมาได้แล้วบ้าง กับตัวเหตุผลแรกนั่นคือเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจของโลกที่กำลังย่ำแย่ หรือความไม่มีเสถียรภาพสักเท่าไหร่นัก ก็อย่างในประเทศบ้านเกิดของพวกเขาเอง อย่างประเทศญี่ปุ่น ก็มีอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินที่อ่อนลงมากพอสมควร กับตัวค่าเงินเยน หรือตัวสภาพเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพง ในด้านฝั่งยุโรปและอเมริกาที่ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ หากสองภูมิภาคนี้รวมกันนะครับ ซึ่งหากคุณเป็นผู้บริหารสูงสุดของ Nintendo กับการจะปล่อยเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ออกมาในปีนี้ หรือจะต้นปีหน้าก็ตาม ที่ตัวเศรษฐกิจดูยังไม่ค่อยมีท่าทีที่มั่นคง ตัวสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างเครื่องเล่นวิดีโอเกม ก็คงมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ก็ได้ในช่วงเวลานั้นนะครับ เพราะมันก็มีตัวเลือกอื่นที่ทำงานได้ดีไม่แพ้กัน อย่างเช่นตัวเกมบนสมาร์ทโฟน ที่ประหยัดสุดๆ ใช่ไหมล่ะครับ และนี่ยังไม่รวมถึงสถานการณ์ด้านวิกฤตพลังงาน ที่เป็นคลื่นลูกใหม่ ได้ถาโถมเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ จากที่ก่อนหน้านั้นกับตัวโรคระบาดโควิด ก็ได้เริ่มเบาบางมากขึ้นแล้ว และเมื่อหันมามองตัวเครื่องเกม Nintendo Switch ที่ทำตลาดได้ถล่มทลาย ทะลุระดับ 100 ล้านเครื่องไปได้แบบสบายๆนั้น ก็อาจจะคงต้องขอพับเก็บโครงการในการเปิดตัวไปก่อน จะดีกว่าไหม กับการรอให้สถานการณ์ของโลกนิ่งกว่านี้สักนิด และตัวเหตุผลที่ 2 นั่นคือเทคโนโลยีด้านผลิตชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์และด้านซอฟต์แวร์ที่กำลังอยู่ในช่วงรอยต่อของการยกเครื่องอัปเกรดกันแล้ว ถ้ามองในทางด้านการผลิตฮาร์ดแวร์ ไม่ว่าจะเป็นตัวชิปขุมพลังในการแสดงผล หรือการประมวลผล อย่างทางค่าย AMD Nvidia หรือจะเป็น Intel ต่างก็เริ่มใช้ AI ใส่เข้ามาในโครงสร้างการผลิตชิปเหล่านี้มากขึ้น ซึ่งข้อดีของมันเลยนะครับ การที่มี AI เข้ามาช่วยในการทำงานกับชิปเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Fidelity Super Resolution ของทาง AMD หรือ DLSS Deep Learning Super Sampling ของทาง NVIDIA ที่จะเป็นตัวช่วยยกให้การทำงานในด้านการแสดงผลภาพกราฟิกตัวเกม สูงขึ้นอีกระดับ กับตัวอย่างเช่นของตัว frame rate ที่มีความลื่นไหลในการเล่นเกม หรือแม้แต่ทาง Intel ก็เข้ามากระโจนสู่ตลาดกราฟิกการ์ดกันแล้วเช่นกัน จึงอาจจะไม่แปลกใจนะครับ เมื่อมีตัวเลือกให้ Nintendo ได้เลือกหยิบจับในการสร้างเครื่องเกม ที่จะใส่เข้ามากับเครื่องเกมตัวใหม่ของพวกเขาได้มากขึ้น ก็ย่อมทำให้ Nintendo นั้น อาจต้องใช้เวลาตัดสินใจที่มากขึ้นกว่าเดิม ว่าจะยังคงเลือกใช้ชิปจาก NVIDIA ต่อไหม หากคู่แข่งในตลาดก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน อย่างฝั่ง AMD ที่ใส่เข้ามาในเครื่องเล่นเกมพกพา อย่าง Steam Deck ให้เห็นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นั่นก็ในส่วนของด้านเทคโนโลยีด้านฮาร์ดแวร์ที่กำลังปล่อยของออกมากันแบบไม่มีกัก ส่วนในด้านซอฟต์แวร์เองก็เริ่มจะมีการพัฒนาที่สูงขึ้น เมื่อตัวโครงสร้างระบบด้านการสื่อสาร อย่างตัวอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่ขยายตัวและครอบคลุมมากขึ้น มันก็ทำให้การเล่นเกม ตัวระบบออนไลน์ มีบทบาทเข้ามาในตัวเครื่องเกมอย่าง Nintendo Switch ในตอนนี้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น Animal Crossing Splatoon ก็มีแฟนคลับที่พร้อมจะตบเท้า เข้ามาเล่นตลอด เมื่อมีภาคใหม่ หรือ DLC ภาคเสริมใส่เข้ามานะครับ และเมื่อทุกอย่างออนไลน์แล้ว มันก็หนีไม่พ้นกับตัวจิ๊กซอว์ที่ผู้พัฒนาเครื่องเกมแต่ละค่าย ก็กำลังสร้างพฤติกรรมผู้ใช้งาน ให้หันมาเลือกซื้อเกมจากตัวตลับ ให้เป็นแบบดิจิตอลดาวน์โหลดที่มากขึ้น รวมไปถึงการสมัครสมาชิกรายเดือน เล่นเกมมากมายอย่าง Nintendo Online ก็เปิดให้บริการไปแล้ว และรูปแบบการเล่นเกมที่จะต้องมีติดไว้ด้วย นั่นคือการเล่นเกมผ่านระบบคลาวด์ที่ Nintendo ก็ได้เริ่มนำร่องไปบ้างแล้วนะครับ แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มกับตัวเกมเวอร์ชันคลาวด์ซึ่งตัวเหตุผลในข้อนี้ทั้งในทางด้านฮาร์ดแวร์หรือด้านซอฟต์แวร์ใหม่ๆ มันก็ค่อนข้างมีความสัมพันธ์ของการทำงานได้เช่นกันนะครับ ที่เครื่องเกม Nintendo ในตัวเจเนอเรชันถัดไป ต่อจาก Nintendo Switch ก็อาจจะต้องใช้เวลาพัฒนาที่มากขึ้นกว่าเดิม กับตัวช่วงเวลาต่างๆ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจที่ยอดขายเครื่องเกมปัจจุบันอย่าง Nintendo Switch ก็ยังคงปังไม่หยุด กับในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ไม่ค่อยมั่นคง แต่ถ้ายอดขายสวิตช์ไม่ปัง หรือแผ่วลงอย่างมาก เพื่อนๆก็คงอาจจะได้เห็นเครื่องเกมตัวใหม่จาก Nintendo เร็วขึ้น อย่างในสิ้นปีนี้ก็เป็นได้นะครับ และทั้ง 2 เหตุผลเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เหล่าเกมเมอร์ไม่ได้เห็นเครื่องเกมตัวใหม่จาก Nintendo ในปีหน้ากับปี 2023 ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเครื่องเกมตัวใหม่ของทาง Nintendo จะเลือกช่วงเวลาไหน ที่จะทำการเปิดตัวและวางจำหน่าย ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและเหตุผลกันได้ สวัสดีครับ